Yes yes โอ้ยอะไรจะสุดยอดขนาดนี้ ทักทายสวัสดีพี่น้อง FC เบนเทบอลในหน้าช่องในหน้าคลิปกันอีกเช่นเคยครับมาเจอกับเบนเทบอลวันนี้ในหน้าช่องในหน้าคลิปวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 ครับก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปเจาะลึกรายละเอียดบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทรรศนะฟุตบอลวันนี้ขอสรุปผลงานและขอโม้กันหน่อยครับเมื่อวานนี้ใครตามกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางทรรศนะฟุตบอลที่เบนได้จัดวางไว้ให้ในหน้าช่องในหน้าคลิป3ทีมแต่เข้มเข้มวินวินมา2และยกเย้าเจ้ากันไป1แบบหวานฉ่ำๆมัมจุกๆกันเลยนะครับบวกลบคูณหารกำไรกันแบบฉ่ำๆแล้วในหน้าช่องในหน้าคลิปยังไม่หมดแค่นั้นครับในหน้าช่องในหน้าคลิปยังแตกขนาดนี้นอกเหนือจากหน้าช่องในหน้าคลิปก็อยู่ในหมู่บ้านครับเมื่อวานนี้เต็มกระดานแบบหวานฉ่ำและยำใจกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นตระกูล VIP 3 ตัวแล้วครับหยิบตระกูล VIP มาใส่ในชุดอัลบั้ม3ก็แตกและอีก1ชุดอัลบั้ม3ก็แตกรวมไปถึงชุดอัลบั้ม4ก็แตกเมื่อวานนี้ตระกูล VIP มาครบชุดคอลเลกชัน2ชุดคอลเลกชัน3แตก2ชุดและก็ชุดคอลเลกชัน4แตกอีก1ชุดครับยังไม่รวมในรอบบอลเย็นด้วยอย่าง พีทีประจวบอุราวะเรดไดมอนด์คือเน้นการันตีเมื่อวานเป็นอีกหนึ่งวันที่ พี่น้อง FC เบนเทพบอลทุกท่านที่อยู่ในบ้านนะครับยินดีปรีนังกับทุกท่านที่ตามกันไปด้วยโอ้โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อครับช่วงเปิดฤดูกาลมันเป็นทางของชายคนนี้ครับจำชื่อไว้ให้ดีๆเบนเทพบอลฝากไปด้วยครับใครอยากหวานฉ่ำๆมัมจุกๆอยากได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้เปิดใจและตามเข้ามาครับรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครง่ายนิดเดียวปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีเขียนไว้ให้แบบชัดเจนครับเสียสละเสียเวลานิดนึงครับอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกท่านจะเจอช่องทางเข้าหมู่บ้านทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จส่วนพี่ยูและแอปแดงเบนขึ้นให้ตามหน้าคลิปตรงนี้แอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามาสอบถามในช่องทางเข้าหมู่บ้านกันได้อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ด้วยโปรแกรมฟุตบอลคอฟุตบอลไม่ควรพลาดกันโดยเด็ดขาดครับวันนี้ไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลแล้วหนาแน่นกันเหมือนเช่นเคยในสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมวันนี้ 3 ทีมที่น่าเชียร์ที่เบนจะคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้ในหน้าคลิปขอมองที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง 3 คู่ครับไม่รอช้าครับไปมองที่คู่แรกกันก่อนครับขอโฟกัสที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับคิกออฟเวลา 20:00 น.จะเป็นเจ้าบ้านอย่างเชลซีครับวันนี้จะเปิดถิ่นฐานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์อย่างคริสตัลพาเลซก่อนเกมนะครับด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเขายกให้กับเชลซีครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองต้อนรับฤดูกาลใหม่ 2025-2026 โจทย์เปิดมาเหนือกว่าคริสตัลพาเลซอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับคือวันนี้เชลซีเล่นในบ้านตัวเองต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะได้ยิ้มสำหรับแนวทางทรรศนะฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เชลซีครับเชลซีวันนี้เล่นในบ้านตัวเองจะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยย้อนกลับไปดู Head to Head ที่เจอกันหน่อยครับ10 เกมหลังสุดที่เจอกันมาคริสตัลพาเลซไม่เคยชนะเชลซีได้เลยแม้กระทั่งฤดูกาลก่อนเจอกันมากินกันไม่ลงทั้งในบ้านเชลซีและก็ในบ้านคริสตัลพาเลซจบแบบเจ๊าๆกันไปด้วย1-1และในช่วงปรีซีซั่นเหมือนกันครับรวมไปถึงชิงแชมป์สโมสรโลกหลายท่านคงรู้อยู่แล้วว่าเชลซีคว้าแชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพหรือชิงแชมป์สโมสรโลกมาครอบครองและหลังจากชิงแชมป์สโมสรโลกปรีซีซั่น2เกมก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากไม่ว่าจะเป็นการชนะเลเวอร์คูเซ่น 2-0 บวกกับนัดล่าสุดปิดท้ายปรีซีซั่นคือการถล่มเอซีมิลานไป4-1ส่วนทางคริสตัลพาเลซครับพวกเขามีแรงจูงใจคือการชนะจุดโทษลิเวอร์พูลในถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์มาครอบครองไปได้ณฤดูกาลก่อนก็คว้าแชมป์ FA คัพเข้ามาได้แต่เหมือนที่เบนซ์บอกไว้ถ้าวัดกันด้วยตลาดในการเสริมทัพรอบนี้ยังเป็นเชลซีที่มีภาษีที่ดีกว่าภาพรวมและโมเมนตัมการเสริมทั้งคุณภาพเกมรับคุณภาพเกมรุกที่ค่อนข้างที่จะดุดันกว่าบวกกับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์แนะนำเชียร์เชลซีเป็นตัวแรกครับวันนี้น้อยๆจะเปิดบ้านเบียดชนะสวยจะจัดและสวยมากๆครับ ส่วนคู่ที่2นะครับคิกออฟพร้อมกันกับคู่เชลซีเลยคือ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับก่อนเกมเขายกให้กับทาง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองเปิดโจทย์มาเหนือกว่าทางเบรนท์ฟอร์ดอยู่เล็กน้อยเท่านั้นคือวันนี้ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ถ้าหลุดออกเสมอตัวชาไปหนึ่งข้างสำหรับแนวทางทรรศนะฟุตบอลคู่นี้เบนยังเชื่อใจแผนการทำทีมของนูโน่ เอสปิริโตครับว่าจะต่อยอดจากฤดูกาลก่อนเชื่อว่าวันนี้เล่นในบ้านตัวเองจะเปิดบ้านเบียดชนะครับผมคืออยากจะบอกว่าถ้าวัดกันด้วยแผนการนำทีมบวกกับตัวนักเตะก็ต้องยอมรับครับว่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ณตลาดรอบที่แล้วเสียทางแอนโทนีเอลกาให้กับนิวคาสเซิลแต่ไม่ได้หนักหนาสาหัสเท่ากับเบรนท์ฟอร์ดเสียตัวแกนหลักไปอย่างเอมเบโมให้กับแมนยูบวกกับกุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์ให้กับท็อปแฮมฮอตสเปอร์ค่อนข้างที่จะเสียหายหนักมากนะครับคือต้องปรับต้องจูนอีกเยอะสำหรับแผนใหม่และก็กุนซือใหม่ย้อนกลับไปดูผลงานช่วงที่ผ่านมากันหน่อยครับ Head to Head ที่เจอกันณฤดูกาลก่อนเจอกันมาคือ แปลกเหมือนกันครับฝั่งทีมเยือนเป็นฝั่งที่ดูดีกว่าในบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับเป็นทางน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ที่บุกไปชนะ 2-0 ส่วนในบ้านน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดที่บุกไปชนะ 2-0 ด้วยสกอร์เหมือนกันเลยก็เหมือนที่เบนบอกไว้ครับว่าวันนี้เบรนท์ฟอร์ดเบนยังมองว่าต้องใช้เวลา ปรับโครงสร้างปรับจูนอีกเยอะกว่าที่จะกลับมาเป็นเบรนท์ฟอร์ดทีมเดิมเชื่อว่าวันนี้น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์จะต่อยอดนะครับจากฤดูกาลก่อนมายังฤดูกาลนี้วันนี้เปิดโจทย์มาแบบนี้ภาพรวมโมเมนตัมกระแสยังเอื้อให้กับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เชื่อว่าน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์วันนี้จะเปิดบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยบวกกับโอกาสและเปอร์เซ็นต์จะเบียดชนะเก็บ3แต้มมีสูงมากๆครับปิดท้ายสวยๆเป็นบิ๊กแมตช์ในสัปดาห์แรกหรือนัดแรกเปิดฤดูกาลครับขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงครับ คิกออฟเวลา 22:30 น.ครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้จะเปิดโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับก่อนเกมเขายกให้กับอาร์เซนอลครับวันนี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนแต่โจทย์เปิดมาเหนือกว่าแมนยูพอประมาณครับคือวันนี้อาร์เซนอลต้องบุกมาบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆครับสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนซ์เจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์ที่อาร์เซนอลครับวันนี้ความเสียเปรียบอาจจะคือการออกมาเป็นเกมเยือนก็ตามทีแต่ว่าด้วยรูปแบบการทำทีมรวมไปถึงเทคนิคของอาร์เตต้าแล้วเชื่อว่าวันนี้เหนือกว่าทางแมนยูพอประมาณอาร์เซนอลจะบุกมาเบียดชนะเป็นอย่างน้อยก็ต้องบอกว่าณตลาดรอบนี้ค่อนข้างที่จะดุเดือดเผ็ดมันมากทั้ง2ทีมครับไม่ว่าจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอลเติมจิ๊กซอว์สำคัญคือเยอเกเรสกองหน้าตัวเป้าเข้ามาบวกกับทางแมนยูเสริมตัวอาวุธหนักๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคุนย่าไม่ว่าจะเป็นเอมเบโมจากเบรนท์ฟอร์ดรวมไปถึงเบนจามินเชสโกที่ได้มาจากอาร์เบเลซิคือคุณภาพเกมลุกดุดันมากๆแล้วทำไมเบนซ์ถึงมองว่าอาร์เซนอลวันนี้เหนือกว่าถ้าเป็นทีมเวิร์กเบนซ์ยังมองว่าอาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของอาร์เตต้ามีรูปแบบการเข้าทำที่ดุ เดือดเผ็ดมันกว่านะครับวัดใจวันนี้คือคุณภาพเกมรับแมนยูจะเอาอาร์เซนอลอยู่ไหมนะครับอ่ะย้อนกลับไปดูนะฤดูกาลก่อนหน่อยฤดูกาลก่อนในบ้านอาร์เซนอลชนะแมนยูมา2-0 ส่วนในบ้านแมนยูเสมอกันมา1-1 ในช่วงปรีซีซั่นผลงานค่อนข้างที่จะคู่ขี้สูสีกันนะครับแมนยูในช่วงปรีซีซั่นคือการปรีซีซั่นมา5เกมเป็นการชนะ2และเสมอ3ส่วนทางอาร์เซนอลปรีซีซั่นมา5เกมเป็นการชนะ3และแพ้ไป2เกมเชื่อว่าวันนี้นะครับ อาร์เซนอลยังดูเหนือกว่าทุกกระบวนท่าเหมือนเดิมเชียร์อาร์เซนอลครับวันนี้จะบุกมาเบียดชนะเป็นอย่างน้อยนี่คือ3ทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าคลิปในหน้าช่องพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับจะประกอบไปด้วยเชลซี น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ อาร์เซน่อลสวยจะจัดและสวยมากๆครับเดี๋ยวแนวทางตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้อยากให้พี่น้อง FC เบนซ์เทพบอลทุกท่านเปิดใจแล้วตามเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านการันตีความเฟี้ยวเฉียวทุกบินกันอย่างแน่นอนครับขอให้พี่น้องทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกโชคดีทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับ